สวัสดีครับ อยู่กับบรรยากาศเดิมๆไปแล้วครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับอ่าวันนี้ดูท้องฟ้ากันหน่อยมา ไหนดูหน่อยซิท้องฟ้าเป็นไงบ้าง นี่นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็ ฟ้ากำลังสดใสเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ เอ่อ เท่าไหร่วะ กำลังจะหกโมงนะครับก็ ปกตินะครับรายการของผมเนี่ยปกตินะครับทุกวันนะครับเราจะมีการมาอัปเดตช่องเราเป็นแนวพูดหน้ากล้องนะครับทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ทำมาหลายอาทิตย์ก็มาทำเลยแล้วกันนะครับ ก็มาสรุปช่องกันดีกว่านะวันนี้เป็นอะไรบ้างนะครับก็ วันจันทร์กับวันอังคารนะผมจะไม่อยู่นะเพราะว่าผมต้องไปค่ายกองร้อยพิเศษนั่นเองนะซึ่งก็น่าจะมีวิดีโอกองร้อยพิเศษออกมาด้วยนะครับ ก็ ขอให้ทุกคนอดทนรอนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ยังดูมาถึงวันนี้นะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็หมดมุกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีก็ทำไปวันๆนะครับ ก็แต่ว่า ก็ทุกคนก็สามารถเข้ามาดูช่องผมนะครับได้ผ่าน Discord นะครับก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ คลิปนี้ก็ มาให้ดูบรรยากาศเฉยๆพอดีผมหลับงานผมเพิ่งตื่นแล้วก็แบบว่าโอ้วันนี้ วิวมันสวยเว้ยเดี๋ยวถ่ายวิดีโอสักหน่อยนะครับ ก็ถ่ายมาให้ทุกคนดูว่าผมยังโอเคดีไม่ได้ไปไหนนะส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดอะจริง จริงก็อยากพูดอะไรเยอะแต่ว่าแบบพอเปิดจริงมันไม่มีอะไรพูดนะก็ช่องผมก็เดินทางมาสามร้อย sub แล้วนะก็พูดกันมาทุกวันอยู่แล้วโอเคไปวันนี้แหละไปครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณสองร้อยหกสิบ sub จริงๆครับซื้อเสื้อผมด้วยนะไปครับทุกคนสวัสดีครับ